นี้เป็นปรีชาก็ไม่ทันครับ เป็นวัชรพงศ์ครับเดี่ยวต่อเดี่ยวจังหวะนี้ครับปิยะยังไงครับผู้รักษาประตูปกรณ์ยังเคลียร์มาได้ครับจังหวะนี้ครับ ก็ยังเป็นเอกชัย ไหลมาไม่ดีครับยังติดอยู่ที่ภาคินภาคินครับจ่ายทะลุช่องมาจังหวะนี้ครับเป็นปิยะครับ ยังอยู่ที่ภาคินตัดกลับมาจังหวะนี้ปริโอ้เดชายิงมาที่จังหวะนี้ครับพี่ตะขาวครับยังไงครับโอ้โห แม่ไม่ถนัดครับจังหวะนี้ครับ และแล้วก็ ก็ยังได้ทุ่มครับสมบำรุง สองศูนย์ครับออกนำอยู่ครับสมบำรุง วัชรพงศ์ครับทุ่มไปที่ภาคิน ภาคินเล่นง่ายๆครับมาที่วัชรพงศ์จิ้มมาจังหวะนี้จะให้โอ้โหไม่ทันครับเป็นเอกชัยยังมาตัดไว้ได้ปรีชาครับเปิดมาก็ไม่มีใครครับจังหวะนี้ครับ นนทชัยครับเปิดบอมบันยาวๆจังหวะนี้ครับปิยะทันหรือเปล่าครับอ้าวยังทันอยู่ครับคืนมา ก็ยังเป็นเจนวิทย์ครับยังเอาบอลไม่ได้ครับไหลทะลุช่องมาจังหวะนี้ครับทรงถิ่น ก็ยังช่วยเคลียร์ไว้ได้ครับนนทชัยเปิดมาจังหวะนี้ครับผู้รักษาประตูครับถอยให้ออกครับ ตอนนี้เกมอยู่ในช่วงท้ายๆเกมแล้วด้วยครับ พาราดอน เปิดมาจังหวะนี้ก็ไม่ดีครับติดวัชรพงศ์วัชรพงศ์ยิงไกลทันทีจังหวะนี้ครับ หลุดกรอบไปไหนไม่รู้ครับ ยิงได้ทุกตัวครับ เป็นยังไงครับกองเชียร์ฝั่งนู้นครับเอาคืนมาครับภาคินหลุดไปอีกหรือเปล่าก็รีบคืนเดินเติมมาจังหวะนี้ไม่ดีครับโอ้โหอุดมทรัพย์ครับเอาละครับจะได้สวนครับตอนนี้ยังอยู่ที่มาที่กิติพัฒน์พลิกสวยก็จะได้กิติพัฒน์แหมฟาวครับจังหวะนี้ครับ เป็นวัชรพงศ์ครับเข้าไปนัวเนียตรงนี้ครับ ก็เป็นฟรีคิกครับหน่อมเนมครับได้ฟรีคิกครับแม่ระยะอันตรายพอสมควรครับระยะนี้ครับยิงก็ได้ครับเปิดก็ดีครับ ดูครับ จะให้ใครครับยิงก็เป็นพาราดอนเหมือนเดิมครับ กำแพงนี่โอ้โหมากันถึงสามคนเลยทีเดียวสำหรับสมบำรุง ดูครับจะใช้สูตรไหนครับระบบอะไรครับสี่สองสามหนึ่ง สูตรสิบหก ยี่สิบศูนย์มาครับพาราดอนเปิดมาให้กระโดดยิงจังหวะนี้ครับโอ้โหเปิดมาดีแล้วด้วยครับจังหวะนี้ครับกิตติพัฒน์ครับจังหวะนี้ครับ น่าเสียดายครับเจ้าตัวครับ ยังทำไม่ได้ครับวันนี้ครับกิตติพัฒน์ครับ ฟุตบอลนี่บางครั้งก็ต้องอาศัยดวงด้วยครับ ถ้าดวงไม่ดีครับยังไงก็ไม่ได้ครับเปิดตัดกลับมาก็พาคินจิ้มมาให้เพื่อนกันจังหวะนี้ครับผู้รักษาประตูเป็นพกรครับ โกศินทร์ พกรครับเปิดมาก็ไม่มีใครครับติดวัชรพงศ์ตัดเข้ากลางมาพาราดอน ก็เปิดบอลมาไม่ดีครับเดชาคืนมาที่โกศินทร์แล้วแหมปล่อยลูกออกครับ หน่อมแนมครับ ทุ่มมาครับจังหวะนี้ครับพาราดอนจะให้พาราดอนกับไม่ดีครับ ยังอยู่ที่เจนวิทย์ไปที่นนทชัย อยู่ที่ภาคิน เปิดไปที่วัชรพงศ์ตัดข้ามฟากมาจังหวะนี้ก็เป็นโกศินทร์ครับโฉกไม่ได้ ยังอยู่ที่เดชาครับจังหวะนี้ครับแต่ช้าไปก็เป็นปิยะครับ ยังมาเคลียร์ไม่ได้สมถิ่น มาที่พาราดอน พาราดอนครับจะให้ใครดีครับพาราดอนไหลเข้ามามีตัวสนับสนุนอยู่ครับเอกชัยทิพมาที่พาราดอนจังหวะนี่ครับเปิดมาครับอู้ยังแรงอยู่ครับมงคืนมาคือจะพัดมาได้ยิงจังหวะนี้ครับไม่ดีครับอยู่ที่เอ้าพาราดอนยิงทันทีจะไปติดแนวรับอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห มีโอกาสก็ต้องบอกว่ามีโอกาสครับหน่อมแนมครับแต่ยังทำไม่ได้ครับ ยังได้ลูกเตะมุมอยู่ครับ เปิดเปลี่ยนมาจังหวะนี้มาที่เราโอ้โหแต่ไปเข้าตรงตัวผู้รักษาประตูครับเทิดชัยครับไม่หลงทางกันจังหวะนี้ครับ และแล้วหมดครึ่งแรกครับเป็นนั้นว่าครับส้มบำรุงเอครับออกนำอยู่ครับสองประตูต่อศูนย์ครับ